จะรูเปคิริสิขรตะเตจันตริขี วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุณา คหเนเคหวทุ หิเข เต ภุมาจยันตุเทวาชระธรวิสเมยะขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสา ธุเม สุนัน ตุ ธัมมัสสนกโร อะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกโร อะยัมปทัน ตา
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผม กับพี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์แล้วก็พี่ออสนะแล้วก็
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อีกหลายท่านก็ได้มา ทำการถวาย พระมหาจักรพรรดินะครับไว้ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับนะ กดแชร์ด้วยนะครับพี่ขอรบกวนนะพี่นะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับพี่นะ ก็วัดใหม่สมใจนึกนะครับพี่นะอยู่อำเภอบางเลนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ ผม ได้ประชาสัมพันธ์ ร่วมงานบุญให้มาสร้างวัดด้วยกันนะครับ ก็มีผู้คนที่ศรัทธานะครับ ได้มาถวายถวายพระถวาย สิ่งของจำเป็นต่างๆให้กับทางวัด เยอะมากตอนนี้นะครับเยอะมากนะครับพี่ ก็ยังขาดอีกเยอะนะครับนะเพราะนั่นเป็นวัดเป็นวัดใหม่ อ่าที่ จะสร้างก่อตั้งขึ้นนะครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เผยแพร่งานบุญวัดใหม่สมใจนึกไปเรื่อยๆนะครับพี่มาสร้างวัดด้วยกันนะครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศ ที่เราที่วัดกำลังพัฒนานะพี่นะ อ่า ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพี่นะ กองเงิน ทองที่พี่ๆมาช่วยกันทำบุญก็มาสร้างวัดใหม่สมใจนึกแห่งนี้ให้เจริญ ไว้ในพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับพี่นะ ก็เป็นสวนมะม่วงนะครับพี่นะ อ่าอีกไม่นานนี้ก็จะมีงานหล่อระฆังแล้วก็สร้างโบสถ์ นะที่ผมอยากเชิญชวนคืออยากจะสร้างโบสถ์มากๆนะครับพี่นะ ก็เรียนเชิญเลยนะครับพี่ทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างโบสถ์วัดใหม่สมใจนึกอำเภอบางเลนด้วยกันนะครับ เป็นวัดใหม่สมใจนึกนะครับพี่อำเภอบางเลนนะครับ กำลังพัฒนานะพี่นะ วันนี้พี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์แล้วก็พี่ออสแล้วก็หมู่คณะนะ ได้มาถวายพระมหาจักรพรรดินะครับผมไว้ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ สวัสดีพี่ต้อมครับนะกดแชร์น้องหน่อยเหรอครับพี่ มาถวายพระมหาจักรพรรดิร่วมกันนะพี่วันนี้นะ คนนำโดยพี่เบนซ์นะครับ พระมหาจักรพรรดินี่ก็เป็นพระที่ สูงแล้วนะครับพี่เป็นเครื่องทรงของพระพุทธเจ้าอีกอีกปางหนึ่งนะครับพี่นะ นี่ก็เป็นรูป อ่าเป็นรูปจำลองของครูบาอาจารย์แต่ละแต่ละท่านนะครับอันนี้เป็น เป็นรูปตัวแทนของหลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรนะครับพี่ อันนี้ก็เป็นรูปจำลองของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ อ่ารูปปั้นนะนี่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สักการะได้หลายหลายองค์มีหลายองค์อยู่นะครับพี่ นี่ก็หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะ หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่า อันนี้ก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะฮะ พระอาจารย์มั่นนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเนี่ย พ่อท่านคล้าย นะครับวาจาศิษย์วัดขุนขันนะครับพี่ เป็นรูปปั้นนะครับ เรซินนะเป็นองค์จำลองของหลวงปู่นะครับ ก็มีหลายรูปหลายองค์นะครับที่เป็นไว้สักการะบูชาในวัดใหม่แห่งนี้นะครับพี่นะ วันนี้เราก็มาถวายพระทำบุญด้วยกันนะครับพี่นะ สวัสดีพี่พี่แบ๊กครับช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะพี่นะติดภารกิจงานหลายอย่างเลยนะครับพี่ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นสระน้ำพี่นะเป็นสระน้ำครับนะ ก็ให้อาหารมาให้อาหารปลาได้นะครับ ใครมีลูกเล็กเล็กแรง อ่าชอบให้อาหารปลาก็พามาได้นะครับพี่นะเนี่ยปลาเยอะมากพี่ เนี่ยปลาเยอะมากนะครับพี่นะ อ่า เนี่ย ปลาเยอะจริงๆไงพี่นะอ่า บรรยากาศก็อยู่กลางทุ่งนาร่มรื่นนะครับพี่ปลอดโปร่งนะครับเป็นวัดใหม่ สมใจนึกที่ ก่อตั้งขึ้นนะครับแล้วผมก็ศรัทธานะครับที่ผมมาวัดนี้ก็ ศรัทธาองค์หลวงปู่ดู แล้วก็องค์ อ่า ปู่ใหญ่โลกเทพอุดรอยู่แล้วครับนะครับ ก็ก็มาในวัดนี้ก็มาร่วมจัดสร้างรุ่นนี้เอาไว้ให้อ่า จัดสร้างรุ่นนี้ไว้นะครับ ไว้ให้กับ พระอาจารย์ท่านไว้ให้สำหรับคนที่มาร่วมทำบุญ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่ที่ได้ทำนะครับก็กำไรส่วนใหญ่ก็กำไรมาจากการ ซื้อขายวัตถุมงคล ต่างๆ ที่ได้มาก็เอามาอุทิศในในส่วนนี้นะครับก็ขอฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับพี่นะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับพี่นะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญอะไรที่ไหนนะครับที่เราศรัทธาเราจะมาร่วมกัน สร้างแล้วก็เอาไว้คู่คู่พระพุทธศาสนาแล้วก็ส่งเสริมครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติดีประพฤติชอบเอาไว้คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป นะครับวัดใหม่แห่งนี้นะครับครบรอบหนึ่งปีเมื่อไม่กี่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับก็หนึ่งปีที่ผ่านมาหลวงพ่อท่านพัฒนาอะไรบ้างครับ ท่านพัฒนาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพี่เงินเงินทุกบาทนะวัดนี้เป็นวัดที่ไม่ดังไม่ดังไม่อะไรนะพี่นะ นะครับอยู่ดีๆนะครับก็มามาสร้างแล้วก็มาช่วยกันพัฒนา นะหนึ่งปีได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับพี่เงินทุกบาททุกสตางค์หลวงพ่อท่านสร้างและทำจริงๆ อย่างนี้ก็น่าส่งเสริมนะครับน่าส่งเสริมมากน่าช่วยเหลือท่านเพื่อจะได้มีวัดดีๆครูบาอาจารย์ดีๆที่เป็นนักพัฒนาเนี่ยเอาไว้คู่พระพุทธศาสนาต่อไปวันนี้ทางพี่เบนซ์เองพี่ออสเองแล้วก็ผมเองก็ หมู่คณะทั้งหลายเองก็ มานะครับมามาถวายพระมหาจักรพรรดิเอาไว้ในในสถานที่วัดใหม่สมใจนึกแห่งนี้ นะครับนะไว้คนที่ผ่านไปผ่านมาสักการะบูชานะครับ พระมหาจักรพรรดินี่เป็นเป็นปางหนึ่งที่ อ่า เป็นปางหนึ่งขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะครับพี่นะ นะครับเอ่อเป็นปางที่สูงนะฮะพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับพี่นะ แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสได้นำมาถวายไว้ที่นี่นะครับ มาเอาบุญด้วยกันนะพี่นะกดแชร์ไปเยอะนะพี่นะ นี่ก็พี่เบนซ์นะครับพี่เบนซ์เรานะครับ นี่พระอาจารย์นะครับ เป็น วัดใหม่สมใจนึกเล็กๆนะพี่ที่กำลังกำลังพัฒนานะครับพี่นะกำลังก่อสร้างนะพี่ นะมาพัฒนาร่วมกันนะพี่นะ นี่ครับพระมหาจักรพรรดิองค์นี้นะครับที่เราจะมาถวายร่วมกันวันนี้นะพี่เนาะครับ นี่ก็เป็นรูปรูปหลวงปู่ดูนะ อ่ารูปหลวงปู่ดูพี่ก็เชื่อกันว่า เป็นร่างของหลวงปู่ทวดกับชาติมาเกิด เป็นร่างเดียวองค์เดียวกับหลวงปู่ทวดนะโอ้ผมเดินตรงนี้ผมยังขนลุกเลยนะอ่าหลวงปู่ดูนะครับพี่นะ พระประจำวัดเราก็เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อสมใจนึกนะฮะนิมนต์สาธุร่วมกันนะพี่ หลวงพ่อสมใจนึกนะครับมาอธิษฐานขออะไรได้ดั่งใจนะพี่นะนะ ก็แล้วก็ข้างหน้าถ้าถ้าโบสถ์เราสร้างเสร็จนะครับพี่ก็จะ นิมนต์อัญเชิญพระประธานหลวงพ่อสมใจนึกองค์นี้เลยไว้ประดิษฐานในในโบสถ์นะครับพี่นะ อ่าสวัสดีพี่มานพพี่สวัสดีพี่ท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับพี่ ก็ มีผู้คนทยอยมาเรื่อยๆนะพี่ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับวัดใหม่สมใจนี้นะครับ ผมก็เป็น มาอุทิศตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็คอยเผยแพร่นะพี่นะ ผมบอกแล้วว่าผมนี่ก็ ผมไม่ได้ร่ำรวยนะพี่ แต่สิ่งที่ผมทำได้คือการเผยแพร่ การเผยแพร่ นะ ในงานบุญต่างๆที่ผมคิดว่า มันดีมันชอบมันทำถูกทำอ่าทำถูกแล้วผมชอบ นะมี ครูบาอาจารย์ที่ดีที่ตั้งใจ ตั้งใจพัฒนาให้ วัตถุของคำว่าวัดเนี่ย วัตถุอย่างหนึ่งในโลกเนี้ยที่ใช้คำว่าวัดเนี่ยอยู่คู่พระพุทธศาสนา ต่อต่อไป นะฮะ ท่าน หนึ่งปีภายที่ผ่านมาท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ยจากที่ดินว่างเปล่า เป็นสวนมะม่วงอย่างเงี้ย ท่านพัฒนาศาลงศาลา ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นพระ เป็นกุฏิสงฆ์เล็กๆทำกับพัฒนาทำไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆอะหมดเงินเยอะอยู่นะครับพี่ก็ถือว่าท่านทำจริง ก็ถือว่าท่านทำจริงพัฒนาจริง นะครับผมก็มาส่งเสริมนะครับพี่ แล้วที่สำคัญท่านเป็นเชื้อสายมาทาง อ่า ท่านมีเชื้อสายมาทางนู้นเลยพี่ทางหลวงพ่อเนียมเลย แล้วก็ทาง สายผู้ใหญ่โลกเทพบุดรเลย นะครับเลยทำให้ผมเนี่ยศรัทธามากนะครับ ก็มาเป็นลูกศิษย์ดู อ่าก็เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันยังพูดไม่ได้เต็มที่แต่อยากจะให้มาสัมผัสเองมาหาท่านเองนะครับพี่นะนะ ปีนี้ก็จะมีหล่อระฆังนะครับเร็วๆนี้นะครับคณะเจ้าภาพหล่อระฆังคุณพัชราพลอยโอ้นะ พระยาพลอย คุณอะไรเนี่ยสหสิทธิ์คำคมคุณภูมิพัฒน์ คุณกมลลักษณ์ คุณนิริตกุลและชาวคณะพระป่า เททองหล่อระฆังทุกท่านทุกสายนะที่พักสงฆ์สมใจนึก วันอาทิตย์ยี่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พี่ สองห้าหกสี่ขึ้นสิบค่ำเดือนสี่นะครับมีงานหล่อระฆังใหญ่ นะครับพี่ที่วัดใหม่สมใจนึกแห่งนี้ใครที่อยากมี อยากโด่งอยากดังอยากมีชื่อเสียงทางกิจการงาน อะไรให้เจริญก้าวหน้าก็มาร่วมหล่อระฆังกันได้นะครับพี่เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้อีกรอบทางหน้า เฟซบุ๊ก นะครับพี่นะ สะดวกก็มาช่วยหลวงพ่อเองนะครับพี่ นะ พี่ออโต้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยครับพี่นะพี่ อ่ะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะพี่นะน้องไม่ได้ใส่แว่นตามาเบอร์เบอร์นะพี่นะก็ไลฟ์มั่วเหมือนกันตอนนี้ <laughs> นะพี่ อยู่วัดใหม่สมใจนึกแห่งนี้อยู่อำเภอบางเลนนะพี่จังหวัดนครปฐมนะครับ ให้พี่พิมพ์คำพิมพ์ จี พี เอส คำว่า วัดใหม่สมใจนึกแล้วจะขึ้นนะครับ จะพาพี่มาได้เลยถึงที่เลยนะครับ อ่าจากบ้านหนองแขมที่ผมอยู่ก็ประมาณสามสิบเก้ากิโลนะมาที่นี่นะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ผมมาอุทิศตัวนะพี่นะเผยแพร่นะครับแล้วก็ชักชวนคนมาทำบุญนะครับพี่นะ ก็ดูแล้วครูบาอาจารย์ท่านนี้น่าเริ่มใส่ศรัทธานะครับพี่นะ มาอนุโมทนาบุญร่วมกันพี่วันนี้ได้มาถวายองค์พระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่นะฮะ โดยการนำของพี่เบนซ์ท่านนี้เลยนะ
ที่ธรรมวิจินาชิตวามุนินโททันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรตมปิโยติตัสสะปรังติงโหรัมปนารวธรรมธรรมคาทยาขันขันเตสุธรรมวิจินาชิตวามุนินโท
อ่าครับพี่ๆทุกท่านนะครับ
สสา
ก็คงจะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะพี่นะก็ขอฝากด้วยนะครับพี่ ขอฝากงานบุญวัดใหม่สมใจนึกอำเภอบางเลนแห่งนี้ด้วยนะครับพี่นะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับพี่กำลังปลูกสร้างกำลังพัฒนาให้เป็นวัดขึ้นมาเพื่อให้ อ่าอยู่คู่พระพุทธศาสนาแล้วคนในละแวกใกล้เคียงเนี่ยได้สักการะบูชานะครับตอนนี้ปีนี้ท่านอยากได้โบสถ์กับระฆังมากนะครับวัดต้องมีระฆังต้องมีโบสถ์ นะครับมาร่วมกันสร้างโบสถ์นะครับโบสถ์ก็จะเป็นหลังเล็กๆที่ผมเคยโพสต์ล่วงหน้าแล้วนะครับว่า เป็นโบสถ์ที่ใช้งบประมาณประมาณล้านกว่าบาท เป็นโบสถ์เล็กๆที่ท่านพอเพียง เป็นเบสโบสถ์โบสถ์น็อกดาวน์โบสถ์สำเร็จที่ท่านพอเพียงไว้แค่ ท่านขอแค่ทำกิจของสงฆ์ได้ ท่านไม่ต้องการขออะไรที่มันใหญ่โตมากนัก นะอันนี้ก็เป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธามากท่านบอกโบสถ์อะเอาหลังเล็กนิดเดียวพอ เอาไว้ปฏิบัติธรรมทำกิจของสงฆ์ได้ก็พอไม่ต้องไปสร้างใหญ่โตแข่งขันใครเพราะ จริงๆแล้วโบสถ์เนี่ยมีแต่พระเท่านั้นที่เข้าไปได้นะตามหลักนะ นะฮะเพราะสมัยเนี้ย งานบวชหน้างานอะไรแห่กันเข้าโบสถ์ไปหมดโบสถ์เลยเรื่องหลังเล็กไม่พอที่ให้พระนั่ง เลยต้องสร้างกันใหญ่โตขยายออกขยายออกจริงๆแล้วเนี่ยท่านบอกมันจำเป็นแค่พระนะคนสามัญธรรมดาเข้าไปไม่ได้นะพี่นะนะครับ เพราะนั่นเป็นอะไรที่สะกิดใจผมมากแล้วผมชอบมากเลยคำนี้นะครับผมก็เลยอย่าร่วมร่วมเผยแพร่แล้วก็หาทุนมาทำโบสถ์ช่วยท่านนะครับก็ฝากติดตามหน่อยนะพี่นะ มาเป็นลูกศิษย์วัดนี้ก็เกือบปีแล้วเขาก่อตั้งมาหนึ่งปีหนึ่งปีกับอีกเดือนสองเดือนละผมก็มาเป็นศิษย์วัดนี้ก็ประมาณ ห้าหกเดือนละประมาณครึ่งปีนะครับแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆเนี่ยจะพัฒนาแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเช่นกันอีกหนึ่งวัดที่ผมจะทำ ใกล้นะครับอยู่ใกล้กรุงเทพและปริมณฑลนะครับพี่เดินทางมาง่ายนะครับพี่นะมาดูมาชมนะครับ อ่าเอ่อแล้วขอขอชี้แจงเรื่องโบสถ์หน่อย โบสถ์เนี่ยที่ผมลงรูปไปเนี่ยหลายคนมาที่วัด อาหมาหลายคนมาที่วัดแล้วไม่ยอมไม่เข้าใจพี่ เอ๊ะโบสถ์อยู่ไหนที่ลงรูปไว้ไม่เห็นมี คือผมพยายามบอกแล้วว่านั่นคือรูปตัวอย่างที่เราไปถ่ายจากที่อื่นมานะเป็นตัวอย่างไปถ่ายจากที่อื่นมาเพื่อให้ทุกคนดูว่าเราจะสร้างแบบนี้เอาแบบนี้ราคาเท่านี้ นะครับยังไม่มีการก่อสร้างนะครับไปเข้าใจผิดกันว่าผมระดมทุนมาแล้วโบสถ์ไม่มี นะฮะอันนี้เข้าใจกันด้วยนะพี่เรายังไม่ได้สร้างเป็นรูปตัวอย่างจากวัดอื่นสถานที่อื่นที่เรานำมาเป็นรูปประกอบเท่านั้นนะครับพี่อันนี้น้องชี้แจงไว้ด้วยนะครับผมนะฮะ มาช่วยน้องด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เอาพี่อนุสรณ์พี่พี่อนุสรณ์วัดศรีสินมาผมคงไม่ได้ไปแล้วนะพี่ เสร็จตรงนี้ผมต้องไปไปทำรายชื่อศูนย์จองวัดสนามแย้งานจิ้งจกหลวงปู่ต่อยอีกนะครับเพราะตอนนี้อุทิศตัวงานบุญหลายวัดครับพี่ก็เลยเวลาเลยไม่ค่อยมีนะก็แบ่งหน้าที่กันไปนะฮะวันนี้ก็ ทีมงานสายบุญเล็บดำก็ฝากพี่อนุสรณ์เป็นตัวแทนไปงานบุญวัดหลวงพ่อดำวัดศรีสินมาด้วยแล้วกันนะครับพี่นะอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับพี่ๆขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองครับ คิดอย่างไรให้สมปรารถนาทุกประการสมใจนึกทุกท่านนะพี่นะ เย็นนี้พบกันในไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องเช่นเคยกับเสน่ห์จำคำครับผมสวัสดีครับ